ดีใจด้วย นนนี่ณัฐชา ถูกหวานใจเซอร์ไพรส์คุกเข่าขอแต่งงานที่ดูไบ เตรียมตัวสละโสดเข้าประตูวิวาห์จ่อคิวเป็นเจ้าสาวป้ายแดงอีกราย สำหรับนนนี่ณัฐชาชูมัคเคอร์ นางเอกช่องแปดถูกแฟนหนุ่มแอคมี่วรวัฒน์นาคแนวดีนักร้องนำแห่งวงดับเบิลนีฟ ขอแต่งงานเป็นที่เรียบร้อยแล้ว หลังจากที่คบหาดูใจกันมาสี่ปี โดยนนนี่ถูกแอคมี่ขอแต่งงานขณะที่ทั้งคู่ไปเที่ยวด้วยกันที่ดูไบ ล่าสุดเจ้าตัวได้ลงรูปโมเมนต์ตอนถูกขอแต่งงานพร้อมแคปชั่นว่า and I said yes when he asked will you marry me แอคเมนอนนี่เครื่องหมายสี่เหลี่ยม My Fi Annie Proposal in Dubai เครื่องหมายสี่เหลี่ยม Fall in Love ท่ามกลางแฟนคลับ และศิลปินนักแสดงมาร่วมยินดีอย่างคับคั่ง นนนี่เผยว่า ตื่นเต้นมากพูดไม่ออกมันอึ้งบรรยากาศตอนนั้น เราเองก็คิดอยู่เหมือนกันว่าจะโดนขอแต่งงานหรือเปล่า เพราะไปเที่ยวทะเลทรายกันแต่สถานที่นั้น เขาจัดสถานที่ดินเนอร์แบบหรูมาก แต่พอผ่านไปเราก็ทานข้าวไปเมาไปจนลืมคิดถึงตรงนี้ไป พอมาถึงวินาทีที่เขาคุกเข่าขอแต่งงาน ก็ดีใจปลื้มใจรวมๆกันบอกไม่ถูกน้ำตาไหลออกมาเองค่ะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาร่วมยินดีกับคู่ของเรา นนนี่คิดว่าหลังจากนี้ก็มี plan ว่าแต่งงานปีนี้เลย น่าจะประมาณปลายปีค่ะ นอกจากนี้สิ่งที่หลายคนโฟกัสที่นิ้วของว่าที่เจ้าสาว นั่นคือแหวนเพชรเม็ดโต โดยนนนี่แย้มให้ฟังว่า ส่วนแหวนที่ทุกคนเห็นจริงๆแล้วแหวนวงนี้ยังไม่ใช่วงจริงนะคะ วงจริงยังสั่งทำอยู่แต่เสร็จไม่ทันการเดินทางไปเที่ยวดูไบกันในทริปนี้ ฝ่ายผู้ชายก็เลยทำแหวนวงสำรองขึ้นมาก่อน ประมาณ ห้าจุดหกหก กะรัตค่ะ